สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน FC ครับ ล่าสุดนะครับ ดำสร้างกำแพงเหมือนคุกเลยอะ สร้างกำแพงเหมือนคุกเลยอะ จำได้ไหม ผมจำได้ทุกดอก ผมไม่เคยลืม เมื่อก่อนนี้บ้านพ่อพระเอกนี่เขาทำกำแพง <coughs> ก็ไปว่านะครับ ก็ไปว่าทำเหมือนลางไม่ดี ตอนนี้มาเจออีดำบ้างนะครับ เจออีดำบ้างนะครับ ไปเจออีดำบ้าง <coughs> ล่าสุดครับนะ ย้ำนะครับ ว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่อาจารย์นิยาย ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟัง วันนี้ทุกท่านครับดำนะครับ ได้ออกมาสร้างนะครับนะ สร้างอะไรสิครับ สร้างกำแพงเหมือนกักขังตัวเองไว้ในบ้านนะครับ เหมือนกักขังตัวเองไว้ในบ้าน เหมือนกำแพงเหมือนคุกอะมองดูมันเหมือนคุกนะ มันไม่มีราศีไม่มีอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวก็คงจะสร้างไว้ ขังตัวเองครับ นะครับ ชอบปิดบังตัวเอง คนพวกนี้ทำอะไรชอบปิดบังตัวเอง FC ชอบปิดบังแล้วก็ชอบแบบว่า คนอะต้องสร้างกำแพงขึ้นมา ก็ลองคิดดูสิว่า มันจะขนาดไหนอะ FC จริงปะความชั่วมันเยอะไง ต้องสร้างกำแพงขึ้นมา ใช่ไหม FC หยอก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 ขำๆนะ FC ครับ คือตอนนี้ FC ครับเนี่ย ตอนนี้ก็เร่งสร้างครับ เร่งสร้างกำแพงนะครับ คอนเทนต์ไม่กล้าต่อ ไม่กล้าต่อกรแล้วนะ ไม่กล้าต่อกร คือดำไม่กล้าต่อกรกับกุมารแคระกุมารโข่ง เหมือนอีนี่เป็นงี้ประจำ เดี๋ยวเสร็จหลังการตรวจสอบครั้งนี้เดี๋ยวดำก็ออกมาพาน ออกมาด่า แต่ช่วงไหนใกล้ถูกตรวจสอบเนี่ยจะเงียบกริบ ฉันถูกรังแก เนี่ยทำไมต้องมารังแกฉัน ฉันก็อยู่กับลูกฉันสองคน ลูกฉันก็เสียไป ทำไมต้องมารังแกฉัน ก็ปากมึงก่อนหน้านี้ เห็นปากมึงก่อนหน้านี้ไหม เข้าใจปะ มึงเห็นปากก่อนหน้านี้ไหมนะครับ เพราะฉะนั้น FC ครับฝากให้คิดนะครับ ฝากให้คิดพิจารณาด้วยนะครับ ว่าตอนนี้สิ่งที่มันทำอยู่ตอนนี้คือ เรียกร้องให้ FC โอนตังค์ให้มีอยู่แค่นี้นะครับ เรียกร้องให้ FC โอนตังค์ให้นะครับนะ สาวผมแดง โอนหน่อยเร็วนะ คนไม่กล้า เยอรมัน โอนหน่อยเร็ว โอนไปหน่อยเร็ว คนไม่กล้าเยอรมัน FC ตัวยงที่มาแทนสาวผมแดงนะ FC ตัวยงที่มาแทนสาวผมแดงนะครับ นะ FC ตัวยง ที่มาชมสาวผมแดง นะครับ โอนหน่อย กำแพงเลยหลังบ้าน ข้างบ้านแล้วก็หน้าบ้าน ประตูต้องเป็นประตูรีโมทนะ ใช่ปะระดับคุณนายดำแล้วประตูต้องเป็นประตูรีโมทแบบกดปุ๊บเปิดเองอะไรอย่างเงี้ย จริงป่ะฟ้าจะลงมาเปิดให้อะไรอย่างเงี้ย รถข้างหลังมันก็ติดไง เข้าใจปะก็ต้องแบบว่า ขับมาจอดปุ๊บกดรีโมทปั๊บประตูเปิดเองอย่างเงี้ยต้องระดับนี้ โอ้ FC กระเป๋าหนักอียานมึงช่วยลูกมึงหน่อยดิโอนตังหน่อยดิ ทุกวันนี้ไม่กล้าขายของครับโดนใหม่จระเข้แหกเข้าไป แหกราคาเข้าไปไม่กล้าขายของไม่รู้ว่าเอาของไปคืนเลยหรือเปล่าน่าจะเอาของไปคืนร้านแล้วมั้ง โดนใหม่จระวัดแหกเข้าไป มีส่วนนะ ที่มันไม่ขายของตรงนี้เพราะไม่รู้ว่ามันเอาของไปคืนหรือเปล่า ข้อมูลตรงนี้คุณเอามาเปิดเผยได้ยังไง แล้วฉันจะขายของได้ยังไงฉันขอคืนของทุกอย่างเลยค่ะ ฉันขอคืนของทุกอย่างนะครับนะ เลยนะคะ เช็คหน่อย ใครมีเบอร์ร้านเช็คหน่อยไม่รู้ว่าใหม่ชวันแหกขนาดนี้มันไม่ฟาดงวงฟาดงานใส่เจ้าของร้านเหรอ หรือว่าแบบว่า ชะเจ้าของร้านไปแล้วเหรอของไม่คืนแล้วเหรอเช็คหน่อยครับเช็คหน่อย <laughs> ของขายไม่ได้ ตอนนี้ทุกคนนะคือของเรามันขายได้แต่อย่าไปบูลลี่กระเป๋าของคนอื่นเขา อย่าไปบูลลี่สินค้าของร้อยเอ็ดเขาอย่าไปทำ เข้าใจปะอย่าไปหาเฮ็ดอย่าไปหาทำ เข้าใจปะ ครับฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคือคุณก็มีอาชีพค้าขาย เดี๋ยววันนี้ผมก็จะโละกระเป๋าครับวันนี้ผมจะโละกระเป๋า โละแล้วก็พรุ่งนี้ก็เดินทางครับโละแล้วก็พรุ่งนี้เดินทาง นะครับพรุ่งนี้เดินทางไปถึงก็ อาจจะไปพักผ่อนกัน นะอาจจะไปพักผ่อนกัน นะครับทุกท่าน ก็อาจจะไปนอนแถวนู้นกัน ก็ฝากทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับตอนนี้ผู้หญิงคนนี้ก็ คงต้องรับกรรมกับสิ่งที่ตัวเองกระทำ นะครับที่ตัวเองกระทำ อีกแน่นอน นะครับฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วย ทำกรรมดีได้ดี ทำกรรมไม่ดีก็ต้องรับกรรมไป ไม่มีใครมา อะไรของเราได้นะทุกท่าน ก็ฝากไว้คิดพิจารณาด้วยตอนนี้ดำเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้ค้าขายก็ไม่ยอมค้าขาย ค้าขายไปก็ไม่มีใครซื้ออ่ะคือเขารู้ราคากันหมดแล้วอ่ะแล้ว FC ของดำอ่ะไปซื้อของร้อยเอ็ดอ่ะ 4-5 เจ้าหลายเจ้านะ ไปซื้อของน้องชายผมมาหลายเจ้านะ นะครับเพราะฉะนั้นก็ ฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วยนะฝากไว้ให้คิดพิจารณา ว่า ตอนเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ มันมีปัญหาอะไร ก็อยากให้ทุกคนนะครับ เข้าใจกัน คนร้ายสิครับทำดีอย่าทำไปเถอะ แต่ทำผิดกฎหมายก็ต้องรับกรรมไปเข้าใจปะแล้วกำแพงที่สร้างมันเหมือนกำแพงที่สร้างคุก นะครับเหมือนขังตัวเองอะ ก็ต้องทำตีขึ้นมาครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งสแตนเลสนะครับ ก็ได้เพื่อให้มันดูโปร่งใส นะครับเข้าใจปะไม่ใช่ว่าการกำแพงมิดชิดขนาดนั้น โจรขึ้นบ้านก็ไม่รู้นะเอาใครไปขังไว้ในบ้านก็ไม่รู้ คือคนประเภทนี้ก็เหมือนมีความลับอะนะหรือไม่กล้าสู้หน้าใคร เพราะว่าตรงนั้นมันไม่มีหมู่บ้านนะครับ มันมีหมู่บ้านเข้าไปข้างในอีกตรงนั้นมันไม่มีหมู่บ้าน มัน จะพูดยังไงอะ คือ ตอนเนี้ย ผู้หญิงคนนี้เครียดนะผมว่าเครียด มันเข้ากับชาวบ้านไม่ได้ แล้วไปอยู่กับหมู่บ้านใหม่แล้วมันจะเข้าใครได้อะ จริงปะ ไปอยู่หมู่บ้านใหม่เข้าใครได้อะ เข้าใจไหมครับ ฝากไว้คิดด้วยนะครับนะฝากไว้ให้คิดด้วย นะโอเคครับคลิปนี้ก็นะครับฝากกดไลค์ฝากแชร์เดี๋ยวผมจะขึ้นกระเป๋าช่วง5 โมงสี่ก็ ฝากมาอุดหนุนให้กำลังใจด้วยนะครับนะ ฝากมาอุดหนุนให้กำลังใจด้วยนะครับนะ สู้ไปด้วยกัน จับมือไปด้วยกันครับทุกคนเป็นกำลังใจให้กัน นะครับก็ สู้ครับ ผมสู้อยู่แล้ว แต่มันก็มีท้อบ้างในบางอารมณ์ อารมณ์ผมเป็นคนที่ว่า <coughs> ผมกำลังสู้ๆอยู่นะครับแล้วก็ มีเรื่องอะไรที่มันมากวนใจนิดหน่อยมันก็จะ เขาจะบอกไงอะ ก็กระทบนิดนึง แต่สู้ครับแต่สู้ครับนะก็ฝากแม่ๆด้วยก็มาอุดหนุนกระเป๋าเนาะเดี๋ยวผมจะ โละกระเป๋าเพื่อหาค่าเดินทางหาค่าทนาย แล้วก็หาค่ากินไอ้สี่ ไปกับพี่เดียวอีกนะครับมันก็มีค่าใช้จ่าย2 คนไอ้สี่ แต่ปกติกินปากเดียวก็ต้องกิน2 ปากก็ต้องช่วยกันนะ ก็ไอ้สี่ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ